กราบสวัสดีทุกคนนะครับพบกับผมกับคิงนะครับ ครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีฟิวชั่นแบบไม่ต้องให้ครบ 100% นะครับ วันนี้ผมมาสอนนะครับ ฟิวชั่นแบบไม่ต้องครบ 100% ก็ได้ครับ ใช้แค่3ตัวก็ได้นะครับ ครับเดี๋ยวก่อนอื่นผมฟาร์มตังก่อนแล้วกันครับแป๊บหนึ่งครับ ครับฟาร์มตังมาเสร็จเรียบร้อยครับ ไปสุ่มกันเลยดีกว่าครับ สุ่มกาชาคริสต์มาสที่เพิ่งมาใหม่ล่าสุดครับ ที่ผมเคยเปิดคลิปไปเมื่อหลายวันก่อนครับ โอ้คนนี้เขามีสัตว์เลี้ยงโคตรเยอะแล้ว แถวหน้ากระดานแล้ว ลองสุ่มไปเรื่อยๆครับ ว่าผมจะได้อะไรบ้างครับ ครับ อันนี้เดี๋ยวจะมาสอนฟิวชั่นครับ ผมจำได้อยู่ครับ ทำไมเขาปิดแมสนะ เขากลัวโควิดเนี่ยครับ แต่ผมยิ่งกว่า ติดตั้งหัวครับ แช่แข็งหัวด้วยครับ โอ้ได้กวาง ครับ เดี๋ยวขอตัดภาพไปตอนที่สุ่มเสร็จแล้ว ครับ ตอนนี้เราได้ทำการสุ่มเสร็จเรียบร้อยครับ ได้ตัวแรมาเยอะอยู่ครับ แต่ตัวไม่แรนี่โคตรเป็นแถวเลยครับ เดี๋ยวผมจะสอนนะครับ รวมร่าง สัตว์ไม่ต้องถึง 100% ก็ได้ครับ ผมจะมาสอน บัดดี้ช็อป ครับ ไม่แค่ตู้เดียวนะครับ ผมบอกไว้ก่อน มาดีครับ 2 ตู้ 2 ตู้ก็ตู้นู้นก็ได้ครับ ผมรู้เนี่ยเพราะเจอโดยบังเอิญครับ ไอ้ที่รู้เนี่ยเพราะมันเจอโดยบังเอิญครับ ครับผมจะโชว์ให้ดูครับ นี่ครับมีแค่3ตัวครับ สุ่มไป เอาไม่ได้ครับ เอามันใช้4ตัวผมพูดผิดละ มันใช้4ตัวครับ ถ้า 1,000 เมื่อไหร่นี่ก็ได้ครับ จบ ครับประมาณนี้ครับ ก็ easy easy ง่ายอย่างนี้ครับ อะไรอีกวะเนี่ย เมื่อกี้เนี่ยเหมือนไม่ได้ครับ ผมสุ่มไปเยอะอยู่นะ เมื่อกี้เนี่ยเหมือนไม่ได้ครับ อ๋อได้อีกแล้วครับ ผมหมดทีเดียวแล้ว ครับ หมาป่า3ตัวแป๊บนึงครับ สุ่มกวาง4ตัวก่อนนะ ไม่พอ หมาป่า3ตัวไม่รู้เหมือนกันครับจะได้เปล่า เสี่ยงดูครับ ได้เฉยครับ สี่ตัวนี้น่าจะได้เหมือนกันนะ ไม่ได้ แต่ที่แน่ครับผมได้หมาป่าแล้ว คราวนี้ก็เป็นกองทัพเป็นมินเนี่ยนครับ ครับแล้วก็ต่อไปตู้ต่อไปครับ เอาให้กลายเป็นเรนโบว์ ครับเอาให้กลายเป็นเรนโบว์ครับ เอาตู้ผิดครับ เข้าที่ผิดเฉยแล้วครับ ถ้ากดฟิวชั่นไปนี่ครับเสียตังค์พอดีเสียฟรีพอดีครับผู้ผิดครับ ไม่รู้นะ เป็นไงบ้างครับ วิธีโหดครับ แค่สี่ตัวก็ได้ครับ แล้วอัปเกรดเป็นสีม่วงครับ วิธีโหดๆแบบคน แปลกๆครับ กระบือไม่ออกครับ แล้วก็ไปอัพเป็นสีม่วง โอเคใช้เวลา5 วันครับ ครับผมทำ4ตัวแล้วครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไปถึง50 คนด้วยนะครับผมจะ live stream ได้ครับ ก็แค่นี้ครับบ๊ายบาย